หัวไชเท้า เปื่อยแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ผักชีน่าจะอร่อยแล้วก็ใส่ตั้งฉ่ายลงไปสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะวันนี้ครูตั๊กจะแนะนำเมนู แกงจืดหัวไชเท้านะคะเนี่ยค่ะ แกงจืดหัวไชเท้าใส่กระดูกหมูนะคะ อร่อยนะคะทำง่ายๆ ทานซดน้ำร้อนๆนะคะเดี๋ยวมีครูตั๊กจะมี ไอ้วิธีทำยังไงดูขั้นตอนยังไงนะคะลองดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอ่าก่อนอื่นครูตั๊กก็จะปอกหัวไชเท้าก่อนนะคะนี่ปอกได้หัวหนึ่งแล้วในหัวที่สองนะคะทำไม่ต้องทำเยอะนะคะ ก็จะหมักหมูนะคะด้วยซีอิ๊วขาว อ่าซีอิ๊วขาวนะคะ อืม ซีอิ๊วขาวอยู่ข้างนอก หมักหมูด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ ให้มันเข้ากับเนื้อค่ะ แล้วก็ ใส่พริกไทยหน่อยนิดนึง พริกไทย อ่าใส่พริกไทยหน่อย
น้ำเดือดแล้ว
โอเค หมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วคุณตั๊กก็จะมาหั่นเครื่องปรุงนะคะ แกงจืดหัวไชเท้าเนี่ยทำง่ายๆแบบสบายๆไม่ต้องอะไรมากมายนะคะเครื่องปรุงก็จะมีเนี่ยค่ะรากผักชีที่คุณตั๊กจะใส่นะคะเดี๋ยวคุณตั๊กจะโขลกใส่ น้ำต้มซุปนะคะรากผักชี แล้วก็มีหัวไชเท้า แล้วก็มีหมู แล้วก็เครื่องปรุงรสแค่นี้ค่ะและอ่ากุ้งแห้งนะคะ นะคะ กุ้งแห้งเพื่อที่จะชูรสให้มันหอมขึ้นมานะคะ มีแค่นี้ค่ะ คือครอบครัวคุณตั๊กเนี่ยจะทานแบบง่ายๆตอนเช้านะคะอันนี้ทานตอนเช้ากันนะคะทานแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องไปอะไรมากมายนะคะเดี๋ยวคุณตั๊กหั่นหัวไชเท้าก่อนนะคะหัวไชเท้าก็จะแบ่งครึ่งหนึ่ง ขณะที่หมักหมูคุณตั๊กก็จะหั่นหัวไชเท้าก่อน หั่นพอดีคำนะคะ หัวไชเท้ามันหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะโขลกรากผักชีก่อนนะคะ เป็น รากผักชี จะได้หอม อ่าโอเคครับแค่ปุตุ อ่าดูก่อนที่ว่าน้ำเดือดหรือยังอ่าน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่รากผักชี หน่อย หอม เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะนิดเดียวค่ะมีนี่ค่ะหอไอ กุ้งแห้งกระดูกหมู แล้วก็ตั้งฉ่าย แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผักชีต้นหอมนะคะ นะคะ แล้วก็หัวไชเท้า พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูตั๊กหมักหมูไว้สิบนาทีแล้วนะคะ หอมค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะใส่กระดูกหมูนะคะ ทำทานในบ้านนะคะง่ายๆ เมื่อเรา ไม่ได้ไปไหนเราก็สามารถอุ่นทานได้นะคะ ยิ่งอุ่นแล้วยิ่งอร่อยค่ะแกงจืดหัวไชเท้านะคะอันนี้ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาหน่อยโอเค กุ้งแห้งคุณตั๊กก็ตากแดดโอ้แดดฆ่าเชื้อโรคได้ค่อนข้างดีนะคะจนแห้งกรอบนะคะเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นตัวตัวคุณตั๊กก็จะบดให้มัน ละเอียดนิดนึง เพื่อให้มันแตกหน่อยนิดนึงค่ะ จะได้มีรสชาติ อืมโอเค เดี๋ยวไปใส่นะคะให้หมูมันก่อน ให้หมูสุกนิดนึง โอเค
กลิ่นหอมเริ่มออกมาแล้ว มันเดือดแล้วนะ
อืม แกงจืดคุณตั๊กเนี่ยหมูล้างน้ำเกลือสะอาดนะคะมันจะได้ไม่มีไม่มีฟอง หาฟองไม่ค่อยมีเลยค่ะ ล้างสามสี่น้ำนะล้างด้วยน้ำเกลือนะคะสะอาดสะอ้าน
อืมมันเลยไม่ต้องช้อนฟองมากนะ
อ่าไม่ต้องช้อนฟองมากนะคะ ถ้าหมูไม่ได้ล้างก็มันก็จะมีมีฟองแต่นี่เราล้างฟองแทบจะหาไม่ได้เลยค่ะ นะแต่แรกคุณตั๊กก็จะช้อนเหมือนกัน
เคี่ยวหน่อย
อ่าเคี่ยวกระดูกหมูหน่อย
นี่ผมไปจ่ายตลาดสั่งเขา เวลาสับหมูให้ชิ้นใหญ่ๆฮะบ้านเราชอบกินกระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆ
มันจะหวานน้ำกระดูกหมูขนอคุณตั๊กก็ไม่ทานนะคะแล้วก็ผงชูรสคุณตั๊กก็ไม่ใส่ใส่เนี่ยแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ บ้านคุณตั๊กกินแบบง่ายๆอ่ากระดูกหมูก็เริ่ม เปื่อยแล้วนะคะ คุณตั๊กก็จะใส่กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งก็อร่อยแล้วค่ะมันก็จะเค็มๆหน่อย อ่า ตามด้วยหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าหั่นเป็นคำๆนะคะ เพราะกระดูกหมูเริ่มเปื่อยเรียบร้อยแล้ว จะทำนิดเดียวแต่กลายเป็นหม้อใหญ่อีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวฟองนิดนึง จะได้ไม่
ก็ แจกเพื่อนบ้านอีก เมื่อวาน คลิปที่แล้วครูตั๊กไม่อยู่นะครับทำ
ก็ไปหาหมอค่ะ
สปาเกตตี้ ทำสปาเกตตี้ซอส กะเพรา
อ่าพี่ตั๊กขอปิดฝานิดนึง
เนื้อโคขุนนะครับ
อ่าเดี๋ยวรอสักพักนะคะแล้วก็จะมาปรุงรสค่ะ ใส่เกลือใส่หมูก็หมักเกลือนั้น ใส่นิดนึงนะคะ อ่าโอเค
เกลือไอโอดีน
อ่าโอเค เดี๋ยวก็ประมาณ ยี่สิบนาทีนะคะ ให้ให้หัวไชเท้า เปื่อยแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ผักชีน่าจะอร่อยแล้วก็ใส่ตั้งฉ่ายลงไปสุดท้ายนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณตั้งจะ
ตุ๋น
ตุ๋นไว้ก่อนยี่สิบนาทีนะคะแล้วก็มาชิมอีกทีนึงนะคะ
เคี่ยวไปประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ซี่โครงหมูเริ่มเปื่อย ยี่สิบนาทีคงจะ กำลังรับประทานพอดี ประมาณสิบห้านาทีตอนนี้
อืมให้อีกห้า
เดี๋ยวให้ให้
อีกห้านาที
ให้ หมูเริ่มเปื่อยแล้วล่ะ
อืม
อันนี้ก็
ให้ค่ะ
ให้มันเริ่มใสก่อน
อืม อย่าคนบ่อยถ้าคนบ่อยแล้วน้ำมันจะขุ่น โอเคไหมไฟก็ไม่ต้องแรงมากอืม อ่า ป้าก็จะใส่ตั้งฉ่ายก่อนนะคะแกงจืด อืม ใส่ตั้งฉ่าย อืม ได้ที่แล้วก็จะใส่ซอสปรุงรสด้วยค่ะซีอิ๊วขาวนะสองช้อนโต๊ะ
โอ้ไหนดูกระดูกหมูเปื่อยยัง
เปื่อยแน่นอน
อือหือ
อ่า เดี๋ยวลองชิมก่อนแป๊บนึง ลองชิมก่อนนะคะ ถ้าทางอร่อยแล้วขอชิมหน่อยได้ไหม อืมอร่อยมากเลย อ่า สุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วคุณตั๊กก็จะใส่ จะใส่ ผักชี นะคะ ผักชีหน่อยนึงนะคะ รากผักชี อ่า
อืม
อืม โอเคปิดแก๊สได้เลย
เสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวไปชิมกันครับอ่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เอฟ ซี มาทานด้วยกันนะคะ คุณตั๊กทำ สองอย่างเลยวันนี้เมนู
หมู หมูนิธิหมูนิธิคุณ
แกงจืดหัวไชเท้าใส่กระดูกหมูนะคะ
เป็นของกู
แล้วก็ผัดพริก หมูใส่ ไอ้ผักบุ้งไทยนะคะ พริกแกงทำไอ้พริกตำเองนะคะ อ่าโอเคพี่โดแล้วก็นี่ของพี่โดเอามาจากเทปทองนะคะ พี่โดทานเลยลูก
เชฟ
อ่าพี่โดลองชิมดูสิ
เชฟทอง
อ่า อ่าครับ ชิมแกงจืดก่อนนะคะ
แกงจืด
แกงจืดน่าจะอร่อยเนาะพี่โดเนาะสดน้ำร้อนๆอ่ะพี่โดลองดูดิ
เย็น
อ่าอ่า
เอากระดูกหมูชิ้นใหญ่
อ่ากระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ อ่าให้พี่โดนะอ่าพี่โดหนึ่งชิ้นอ่ะพี่โดชิมซิอร่อยไหมลูก
ๆอืม ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวแม่ชิมก่อน เดี๋ยวแม่ชิมของไชเท้าหน่อย
อืมครับ เป็นไงรสชาติเป็นไง
อืม พี่โดชอบอยู่แล้ว แม่ฝีมือแม่ทำพี่โดชอบ
เปื่อยไหมกระดูก
อืม น้ำหวานมากเลย โดยที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่อะไรนะคะ หัวไชเท้าน้ำอร่อยอยู่แล้ว
บ้างครับหัวไชเท้า
อ่า อร่อยค่ะ
โอ้ ซี่โครง ซี่โครง นี่ครับที่บ้านผมชอบ ชิ้นอย่างนี้ครับ มันจริงใจดี อืม ชิม ลองชิมนะ
อร่อย
อืม หอม ไอ้กุ้งแห้งอ่ะ
อืมอร่อย
อืมหมูเปื่อยมากครับอืมหมูเปื่อย ฉีกออกมาได้เลย
เอฟ ซี ลองไปทำทานดูนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วลงทุนไม่กี่บาท เพราะไชเท้ามันถูกมาก
ยามเช้าตุ๋นนี่เราเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะเนี่ย ครึ่งชั่วโมงกว่านะตั้ง หรือบางบางท่านชอบปลาหมึกเขามีปลาหมึกแห้งใช่ไหมคุณเอามาปิ้งปิ้งไฟใส่ได้ครับ
แต่คุณตั๊กไม่ชอบปลาหมึกค่ะ คอเลสเตอรอลสูง กระดูกหมูเปื่อยมากนะคะ
อันนี้ผักบุ้งผัดกะปิ คุณตั๊กก็ทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อนๆไปดูวิธีทำ
พริกแกงทำเองโขลกเอง
ชื่อว่าอะไรนะ
ผัดผักบุ้งไทย ใส่หมูสามชั้น
ผัดผักบุ้งไทยผัดกะปิ
อ่า
ผักบุ้งไทยผัดกะปิใส่หมูสามชั้น เพื่อนๆไปดูในคลิปนู้นนะครับ อืม
เดี๋ยวอร่อยไหมลูก อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อยมาก
เห็นไหม
ครับ
ของอร่อยใช่ไหม อืมแม่เอากระดาษชู่ให้
อืม
อร่อยค่ะ
พี่โรกินข้าวต้ม เอา นี่ครับกุ้งกุ้งเป็นตัวตัวใช้กุ้งแห้งแบบตัวใหญ่หน่อย
อืม
ใช้กุ้งแห้งตัวใหญ่หน่อย
แล้วก็โขลกนิดนึง เพื่อจะให้มันแตก อร่อยนะคะ
เอามาบุกบุก ผมเอียงเอียงจานแบบนี้ เพื่อนๆครับก็ด้วยความเป็นห่วงคลิปช่วงนี้ เราก็ stayhome อยู่บ้านกันนะคุณ
อืม
แล้วเราก็ทำกับข้าวนำเสนอกับข้าวง่ายๆนะฮะ กับข้าวง่ายๆคือเข้าใจเราชีวิตคนกรุงเทพนะคุณ
ใช่
เอ่อปกติก็เหมือนเรานี่แหละเมื่อก่อนเราไม่เคยเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์ ส่วนมากก็จะทานข้าวนอกบ้านซื้อกับข้าวซื้อร้านเจ๊หนูนีแล้วไปกินที่ที่ทำงานบ้าง หรือไม่ก็มาแกะกินที่นี่ไม่เคยลงมือทำ อยากจะกินอะไรจริงๆอ่ะถึงจะลงมือทำนะครับก็เรียกว่าสัปดาห์นึงจะทำสักครั้งหนึ่งเดือนนึงจะทำสักสองหนนะแต่นี่เราทำกับข้าวกันทุกวัน
แทบทุกวันเลยค่ะ ทุกวันเลย ทุกมื้อก็ว่าได้นะคะ
อืม
แต่อาหารที่เราทำนะคะ มันจะอร่อยนะคะ รสชาติของเรานะคะ ของคุณตั๊กนะคะ รสชาติของคุณตั๊กเนี่ย คือที่บ้านเนี่ย ใส่ซอสปรุงรสนิดหน่อยก็โอเคแล้ว ไม่ต้องใส่ไอ้ อะไรนะ ชูรสมากมาย ไม่ต้องค่ะ ที่บ้านจะไม่มีซื้อเข้ามาเลยค่ะ เน้นคุณตั๊กจะเน้นเพื่อสุขภาพมากกว่า
แล้วช่วงนี้เราก็มั่นใจได้ว่าอาหารสะอาดเราไม่ต้องเอาอะไรเข้ามาบ้านมากมายนะ ถึงเราจะไปตลาดเราก็ซื้อวัตถุดิบเข้ามาก็เก็บไว้ หลายๆวันไปตลาดทีนึงวัตถุดิบน่ากว่า เอ่อเราก็มาผ่านการปรุงมันก็จะฆ่าเชื้อโรคไปได้
ค่ะ อร่อยไหมพี่โด อร่อยไหมครับ
อืม
โดอร่อยไหมครับลูก
ครับ
อร่อยครับ เห็นไหมโด
น้ำมันหอม
อ่า น้ำมันหอมมาก
รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม
อ่า ให้พี่โดที่กระดูกหมู ยังมีอีกนะลูกนะ
อืมจะตักอีก
อาจจะมีอีกนะครับ
งั้นก็สำหรับคลิป ชื่อว่า
แกงจืดหัวไชเท้าใส่กระดูกหมูค่ะ
อืมฝีมือครูตั๊กนะครับ
ฝีมือคุณตั๊กนะคะลองไปทำทานนะคะ
ครับ
อร่อยมากค่ะ
งั้นคลิปนี้คงเท่านี้ครับ
ค่ะคุณตั๊กฝากกด
ก็
subscribe กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้คุณตั๊กด้วยนะคะอาหาร
ครับ
stayhome ที่บ้านนะคะโอเคนะคะขอบคุณมากนะคะเอฟ
ครับ
ซี ทุกท่านนะคะจะทานเผื่อนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ผ่านวิกฤตไปด้วยกันครับ แล้วก็เจอกันหลังจาก
พี่โรจน์สวัสดีค่ะ
โลกมันจางหายไปแล้ว เจอกันไปทำอะไรข้างนอกนะครับ นะครับ
ค่ะพี่โรจน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ โจครับ บ๊ายบาย
บายค่ะ
โลครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย